สวัสดีค่ะ จากงานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ จากงานที่เห็นนะคะ ครูได้นำไหมพรมเหลือนะคะ จากการถักชิ้นงานอื่นๆ แล้วก็มีไอ้กล่องเนี้ยนะคะ กล่องกระดาษทิชชู่ ซึ่งแบบมันมันเก่าแล้วอ่ะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ ก็เลยมาถัก มาถักหุ้ม กล่องกระดาษทิชชู่ นะคะ โดยการนำไหมพรมเหลือๆเนาะมาถักนะคะ เข็มที่ครูใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มเบอร์สามทับศูนย์ สี่ทับศูนย์ตามลักษณะของไหม นะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าใครมีไหมที่มีไหมหรือมีด้ายที่ถักชิ้นงานอื่นๆแล้วเหลือนะคะ ก็สามารถนำมาถักได้ ลายนี้จะเป็นลายง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ ลองฝึกดูนะ ครูจะมีคลิปคราวที่แล้วนะคะ เป็นวิดีโอสอนวิธีการถักโซ่นะคะ คราวนี้ก็จะสอนวิธีง่ายๆ เป็นการถักพอหนึ่งคอ นะคะ เป็นการถักพอหนึ่งคออ่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำชิ้นงานอะไรเราก็ต้องทำเริ่มจากโซ่ก่อนนะคะ ถักโซ่นะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ มือเก่าก็ถักได้ถ้ามีถ้ามีไหมหรือด้ายเหลือๆนะคะ วิธีทำโซ่ของครูครูจะถนัดแบบนี้นะ พันแล้วก็เกี่ยวมาแบบนี้ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับไว้เป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็พันแล้วก็ดึงลอดไป อย่าเพิ่งปล่อยนะ อีกครั้งหนึ่งก็พันแล้วก็ดึงลอดไปแล้วจึงปล่อย อันนี้คือการถักโซ่นะคะ พันดึงลอดไป พันดึงลอดไปนะคะ พันดึงลอดไป อันนี้คือวิธีการถักโซ่ เราก็จะถักโซ่แบบนี้ เราจะถักโซ่แบบนี้ให้รอบนี้เลยนะคะ ถักให้ได้ความยาวรอบนี้เลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน หลังจากที่เราถักโซ่ได้แล้วนะคะ เราเอามาวัดตัวนี้ อ่ามาวัดตรงนี้ ให้มันได้รอบตรงนี้เลย ให้มันได้รอบกล่องกระดาษทิชชู่กลมๆนี้เลยนะคะ เห็นไหม ได้รอบแบบนี้นะ เมื่อรอบแบบนี้ ไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะ เอาแบบ พอสบายๆเนาะ เพราะเดี๋ยวถ้าแน่นเกินไปแล้วเดี๋ยวเวลาใส่สวมลงไปในกล่องกระดาษทิชชู่เนี่ยมันจะมันจะลำบากนะคะ เอาให้แบบพอดีพอดีสบายๆนะคะ หลังจากที่เราถักได้เอ่อพอดีแล้วเราก็จะมาทำให้มันเป็นวงกลม นะคะเราก็ตัวนี้ นะคะมาทำให้มันเป็นวงกลม อ่ะลักษณะของการทำให้มันเป็นวงกลมตอนแรกเราก็จับก่อนนะ อย่าให้โซ่มันบิดนะคะ อืม ลักษณะของการทำเป็นวงกลมก็คือว่าเราก็ทำคอทอหรือแทงลงไปเนี่ย แทงลงไปช่องแรกเนี่ย นะคะ แทงลงไป พันขึ้นมา ให้มันได้สองห่วงแบบนี้ก่อนเนาะ แล้วจึงดึงออกไป นะคะทีนี้เราก็จะได้วงกลมละ ซึ่งมีขนาดที่มันสวมตัวนี้ได้ อ่าเห็นไหมนะคะสวมกล่องกระดาษทิชชู่เราได้ หลังจากนั้นหลังจากนั้น เราถักโซ่ขึ้นมาสามค่ะหนึ่งสองสาม พันหนึ่งครั้งแทงลงมา ตรงช่องเนี่ย นะคะช่องโซ่เนี่ย ควักขึ้นมา มันก็จะได้เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสามห่วงนะคะ ดึงออกสอง ก็จะเหลือสอง พันแล้วดึงออกอีกครั้งหนึ่งก็จะเหลือหนึ่งนะคะ ต่อมาพันเหมือนเดิม ลงช่องถัดมานะคะแทงลงไป พันขึ้นมา มันก็จะได้สามแบบนี้แล้วเราก็ดึงออกทีละสอง อันนี้เขาเรียกวิธีการทำพอหนึ่งคอนะคะหรือ F นะคะพัน แทงลงมา ช่องถัดมานะ พันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกทีละสอง นะคะสำหรับมือใหม่ทันครูไหม พันหนึ่งครั้งแทงมาช่องโซ่ ควักด้ายมา มันก็จะเป็นสามห่วงแล้วแล้วก็ดึงออกทีละสอง เราจะทำแบบนี้นะคะลงทุกช่อง ถักมานะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวกันด้วย อ่ะก่อนจะจบแถวเนาะเราก็ ดูก่อนอย่าให้มันบิดนะคะ ไล่มานะอย่าให้มันบิดนะ เราจะจบแถวกันแล้วนะ เราจะทำแบบนี้ลงทุกช่องนะคะเราก็จะเรียกว่า วิธีการทำพอหนึ่งคอหรือ F เนาะ นะคะพอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้งนะคะเมื่อเรามาจบแถวเห็นไหมเราจะจบแถวกันแล้วเราก็นับหนึ่งสองสามนะคะแทงลงไปช่องที่สาม พันขึ้นมา ให้มันได้แบบนี้ก่อนให้มันได้สองห่วงแบบนี้ก่อนแล้วจึงดึงออกไป อ่ะเราก็จะจบแถวแล้ว นะคะอันนี้คือแถวแรก ดูด้วยนะว่าอย่าให้มันมันมันพับนะคะให้มันเป็นแบบนี้นะ เราจะขึ้นแถวที่สองนะคะสำหรับการทำพอหนึ่งคอ ขึ้นแถวที่สองเราต้องโซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา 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 เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะโดยการที่เราจะลงตรงหลักมันตรงเนี้ยตรงหลักพอหนึ่งคอเนี่ย ลงมาเรื่อยๆนะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวครูจะอธิบายจบแถวให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวอีกละ อ่ะวิธีจบแถวนะคะนับไปหนึ่งช่องสองช่องสามช่อง แทงลงไปช่องที่สามพันขึ้นมา ให้มันได้สองแบบนี้ก่อนแล้วจึงดึงออก นะคะอันนี้คือวิธีจบแถวจะขึ้นแถวใหม่โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา ลักษณะของลายที่เห็นนะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กล่องกระดาษทิชชู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นลายแบบนี้ทั้งทั้งกล่องเลยนะคะทั้งชิ้นงานเลยโดยที่เราจะใช้วิธีสลับสีถักพอหนึ่งคอแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถักมานะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอนะคะถักขึ้นมาเรื่อยๆให้ได้ความ กว้าง หุ้มตัวนี้เลยนะคะหุ้มไอ้กล่องกระดาษทิชชู่กลมๆนี้นะคะเราจะถัก ใครจะถักสลับสีเป็นแบบยังไงก็ได้อันนี้ตามชอบเลยนะคะหรือว่าใครอยากจะทำสีเดียวหรือว่าอยากจะทำ แค่สองสีหรืออะไรก็ได้นะคะก็จะใช้ลายแค่พอหนึ่งคอ เราถักจนมาถึงตรงนี้แล้วนะคะอ่ะครูจะใส่ให้ดู นะคะอันนี้อันนี้เราทำแบบหลวมๆเลยนะเดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกทีหนึ่งอ่ะ หลังจากที่เราถักมานะคะ เราถักแบบนี้ จนหุ้มตัวไอ้กล่องกระดาษทิชชู่ อันนี้แล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเราจะทำให้มันงุ้มเข้า นะคะโดยวิธีโดยวิธี นะคะอันนี้สาเหตุที่เราถักหลวมๆเพราะว่ามันจะได้ง่ายอะเนาะเวลาสวมสวมเข้าสวมออกอะนะคะเดี๋ยวครูจะบอกวิธีอีกทีหนึ่งนะขั้นตอนแรกก็คือทำตัวนี้นะคะพอหนึ่งคอให้ได้ความความยาวเป็นที่ต้องการก็คือได้ขนาดนี้ก่อนไม่ได้ขนาดนี้แล้วเราจะทำให้มันงุ้มเข้า เราจะทำให้มันงุ้มเข้าโดยวิธี นะคะโดยวิธีโดยวิธี อ่ะเราขึ้นแถวใหม่ก่อนนะคะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่สามใช่ไหม แล้วก็พอหนึ่งคอเราจะทำให้มันงุ้มเข้าโดยวิธีล่นตัวนี้นะคะ ล่นไอ้ตัวนี้ ล่นขาเนี่ย ปกติเราจะลงทุกขาใช่ไหมทีนี้เราจะไม่ลงทุกขาเราจะนับหนึ่งแล้วเราก็มาลงอันที่สอง อันที่สามลงปกติ อันที่สี่ ลงปกติ นะคะพอหนึ่งคออันนี้อันที่ห้าไม่ลงเราลงอันที่หก อันที่เจ็ดลงปกติ อันที่แปดลงปกติ อันที่เก้าไม่ลงลงอันที่สิบ อ่ะนะคะครูจะสรุปให้ ก็คือว่าเราจะลงปกติ ทุกช่องหนึ่ง สอง สาม พอช่องที่สี่นี้ให้เราข้ามมาลงช่องที่ห้า นับหนึ่ง นะคะ นับสอง นับสาม ช่องที่สี่ไม่ลงมาลงช่องที่ห้าเนี่ยนับหนึ่ง นับสอง นับสาม สรุปก็คือว่าเราจะลงเอ่อแต่ละช่อง เราจะลงปกติ สามหลักต้องพูดว่าสามหลักเนาะ พอหลักที่สี่เราข้ามมาหลักที่ห้า นะคะแล้วเราก็ลง ปกติอีก ให้มันได้สาม พอหลักที่สี่ไม่ลงลงหลักที่ห้า ลงมาให้มันได้อีกสาม นะคะหลักที่สี่ไม่ลงลงหลักที่ห้า จะเห็นว่าลักษณะของงานเนี่ยมันจะงุ้มเข้าอย่างนี้แล้ว ลองถักมานะคะหลังจากที่เราถักวนมานะคะเราก็จะจบแถวปกติคือนับสอง สามช่องลงช่องที่สาม นะคะมาดูลักษณะงานที่ได้เห็นไหม มันก็จะงุ้มเข้า อันนี้ตามความเหมาะสมนะคะแต่ครู บอกวิธีในการลด ให้มันงุ้มเข้าเฉยๆนะคะ อันนี้ตามความเหมาะสม บางคนอาจจะทำที่สี่แล้วก็ข้ามนะคะหรืออาจจะทำสามข้ามสี่ข้ามอันนี้แล้วแต่ให้ดูให้ดูตามความเหมาะสมเนาะ อ่ะมันก็จะงุ้มเข้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูจะใส่ให้ดู อันนี้สอนวิธีทำนะแล้วก็ไปดัดแปลงเอานะคะเห็นไหมมันจะงุ้มเข้า อ่ะทีนี้มันยังหลวมอยู่นะคะเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะเราก็จะทำสามข้ามหนึ่งหรือสี่ข้ามหนึ่งก็ได้พอทำเสร็จแล้วเราก็มาใส่ดูให้มันงุค่อยๆงุ้มเข้าจนถึงนี้นะคะครูสอนวิธีลดไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่ว่าเราทำให้มันงุ้มเข้าจนถึงปากนี้แล้วนะคะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราถักให้มันงุ้มๆเข้าอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันถักเข้ามาถึงนี้หรอกนะคะ ก็ถักให้มันมันดูพอสวยพองามนะคะ คราวนี้ขั้นตอนต่อมานะคะ ขั้นตอนต่อมาเนาะ ครูขอดึงไอ้ตัวนี้ออกก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อมา ครูจะเปลี่ยนด้ายละ อันนี้ไม่เอาเนาะ เอาสีที่มันสดชื่นสดชื่นนิดนึงนะคะ เปลี่ยนด้ายนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ใครถนัดนะ จะใช้วิธีมัดต่อเชื่อมกันยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลยนะคะ แถวต่อมาหลังจากที่เราได้งุ้มๆเข้าอย่างนี้ครูเห็นว่าเออมันพอสมควรแล้วนะคะ ครูพอใจอยู่ที่ตรงนั้นแล้ว ครูก็จะถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้แถวแรกนะ ถักโซ่ห้านับไปหนึ่ง สอง สองหลัก แล้วก็ลง โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้ามไปสองหลัก แล้วครูก็ลงอันนี้วิธีทำง่ายๆเนาะ ไม่ต้องไปเครียดตามนะคะ มือใหม่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับสองหลักแล้วลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สองหลักแล้วลง อันนี้ครูจะทำเป็น เป็นที่ ที่ร้อยอ่ะ เดี๋ยวครูจะทำเป็นเชือกนะคะ แล้วก็มาร้อยตัวนี้รัดให้มันเข้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ถักวนมานะคะ ถักวนมานะ